อีฟพุทธธิดาแจ้งข่าวน้องมีบุญติดโควิด-19 แฟนๆแห่ให้กำลังใจ ทำเอาคนเป็นแม่อดเป็นห่วงไม่ได้สำหรับนักแสดงและผู้จัดละครอีฟพุทธธิดาศิรฉายา หลังออกมาแจ้งข่าวว่าลูกชายสุดที่รักน้องมีบุญติดเชื้อโควิด-19 จากเพื่อนที่โรงเรียน แต่อาการไม่หนักมาก ส่วนตัวเองกับสามีผลตรวจยังเป็นลบทั้งคู่ โดยอีฟโพสต์แจ้งว่ามีบุญติดโควิดค่ะ เมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายน ได้รับทราบว่าที่โรงเรียนมีบุคลากรบางท่านติดโควิด และเป็นวันสุดท้ายที่จะสามารถไปฉีดวัคซีนโควิดที่ทางโรงเรียนลงทะเบียนให้ได้ เลยให้มีบุญตรวจโควิดก่อนที่จะไปฉีดวัคซีน ผลเป็นลบ เลยให้ไปฉีดวัคซีนตอนเย็นวันที่ 9 กลับมาตอนกลางคืน มีบุญมีตัวอุ่นๆ ตอนช่วงหลังเที่ยงคืน วัดไข้ได้ 36.8 เมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายน ตื่นเช้ามายังตัวอุ่นๆ วัดไข้ได้ 36.6 ตรวจโควิดตอนเช้า งอแงไม่ยอมกินน้ำ เกเรนิดหน่อย ผลเป็นลบ แต่ตัวรุมๆ และมีน้ำมูกเล็กน้อย เลยให้หยุดโรงเรียน ได้ทราบจากพ่อแม่บางท่านว่า มีเพื่อนในระดับชั้นติดโควิด มีบุญกินยาแก้ไข้ แต่คิดว่าเนื่องจากวัคซีนมีบุญมีง่วงซึมบ้าง แต่โดยทั่วไปสดใสดี กินข้าวได้ปกติตกกลางคืนมีไข้ตัวอุ่นๆอีก และมีไอนิดหน่อย หายใจมีน้ำมูกนิดหน่อย วัดไข้ 36.8 ถึง 37 มีบุญตื่นกลิ้งไปมาช่วงตี 2จนไม่ร้องไห้ แต่ไม่นอน จนตี 5:30 ถึงยอมนอน เช้าวันที่ 11 ปล่อยให้ตื่นสาย และตื่นมามีไอเล็กๆ และน้ำมูก อย่างตัวรุมๆ ตื่นมาเลยตรวจโควิดอีกครั้ง ผลขึ้น 2 ขีด ต้นและอีฟตรวจโควิดผลยังคงเป็นลบตอนนี้ทุกคนในบ้านกักตัวและแยก ส่วนคนไม่เสี่ยงออกจากกันแล้วค่ะ